ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับบัดเดี๋ยวสุภาพนะครับเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสุขขู่สุคนสุหม่องสุบอน ที่เบิ่งคลิปอันนั้นทั่วอยู่เนาะครับเนาะอยากได้งวดเด้อครับเด้อ อยากได้งวดไปเลี้ยงจากโตจากโคมอ่าวันนี้พามาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นโคมแม่ลูกลูกผูเห็นอยู่นี่
ลูกโพแล้วนาเลี้ยงคนหู้
อืม แต่ว่าแม่พุ่นคือสิแม่นแยกลูกเนาะ
นั่นยาลูก
ครับพี่น้องพี่กัดกับบ้านน้องสิมนะครับเด้อบ้านน้องสิม ตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ พี่น้องอยากเบิ้ง อยากได้งัวมาเบิ้งเอากะ มาหม่องนี้นะครับ
นาเลี้ยงนี่หัวเคียงดี
เอ่อเพิ่น ไปหา ต่อไปหาซอกไว้ทาพี่น้องแล้วเด้อครับบัดนี้ เบิ้งกันโคมแรกครับ โคมแม่ลูกลูกผูครับโคมนี่ลูกสวย
สวย
ลูกพ่ออะไรคืองาม
สามหนึ่ง
โอ้บ่มีใบเห็นบ่
ห่างว่าได้อีหยังมาเขาว่ามาเขาว่าไป
อืม ก็ถือว่าเขาทาดีเนาะ
แม่นเนี่ยถือว่าขอทางเหลือก็ได้สองเดือนดิ
ว่าได้สองเดือน
แม่น
ง้อแม่นี่เป็นลูกใดเพิ่นนี่
<laughs> ลูกสอง
เป็นลูกตัวที่สอง
สดใสดีน่าเลี้ยงวัวไปเลี้ยงเนี่ยหนังดีอ้างดี
ครับแม่ลูกลูกแม่
หู
แม่ลูกลูกผู้ครับ
จับได้ใบได้หู
ลูกตัวที่สอง
อืม
เพิ่นก็ว่าลูก เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ
แม่น
หามนี้ใบพี่น้องก็เบิ่งตามวาดตามทรงหมดเด้อครับ
แม่น แม่น
ทรงมันเป็นยังไงเบิ่งเอาโลดนะครับเนาะ
แม่นทำนั่นแหละ
บาดเนียนเปิดไปหลายมันเลยครับเนี่ย
ฮะ
ราคา
เอาสี่หมื่นสี่
โอ
เพราะมันเป็นงัวใหญ่อยู่
้ สี่หมื่นสี่แม่สูงหลายไปไหนหน่อยเนาะ
ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดสามแปด
อืมสูงวางนี่เนาะ
แม่น
เอาไปครับสิพาไล่เลี้ยงเบิ่งแต่ละตนแต่ละโต
นั่นแหละ เออ เออ
นี่นะครับเด้อลูกได้สองเดือนอู้คันแม่นตัวแม่มาสิงามบักแท้ตัวนี้แม่
งามงามดีเล่ามันดี
สี สีผิว
หนา หนาก็งาม
อืมสีผิวดีเนาะ
แม่น
สีผิวหนารูปล่อขนาดครับแข้งขาใหญ่
เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสบาย
น้ำล่างน้ำใต้เบิ่งพุ่นอ่ะ รูปล่อบักอย่างคักเลย โอ้เพิ่นนี่คันแม่นเป็นตัวแม่มึงเด้เนาะ
น่ายังว่าน่าละ
คันแม่นไอ้พี่น้องอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับเด้อบัดนี้
พอได้อยู่นี่คุ้มฝูงกับพอได้อยู่
เออพอได้อยู่
หน่อยๆใหญ่ขึ้นมาได้งามเนาะ
เบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งน่ะ เบิ่งดากเพิ่นพุ่นน่ะเบิ่งท้ายเพิ่นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
<laughs> มันใหญ่ใบให้แต่
อืม งัวซำนี้ก็มักให้คนหยอกให้คนบายครับนี่
เอาเด็กมาบ้านนี่
โอ
ยัง้หูอยู่
ขาตรงหลังร่องพุ่นเด้นี่พุ่นน่ะ
อ่า
คุณดีซ้ำเพิ่นโอ้แกนดีแท้
คน <laughs>
เจ้นเขารอดีแต่เนี่ย พูดอะพูดอะอุ้ยด่ากมันท้ายเบิ่งก้นหางเลย
อืม
ลูกชายของ เค เอฟ แต่ <coughs> หันว่ามีใบเนาะ
เนี่ย
เบิ่งข้ออยู่อุดปูดเลย งามงามงามรูปรองเพิ่นอยู่ดอกครับ
เออมัน
เออ รูปรองเพิ่นเติบอยู่
เออเจอก็ส่งลูกดีอยู่
อืมเป็นตัว
เอาไปใส่เอาไหมทับเอาไหม
แม่นเอาพอเลือดลอยซะอีกเนาะมัน
ใส่ แม่นใส่บอกว่าอะไรเป็นตัวแม่ก็ครับ
เถือให้ลูกเก่งได้สำนีเนาะไป
ไปหาแม่แล้ว
ไปหาแม่ พูดอะบ่อยากย่าง
ไปหาแม่แล้ว
โอ้คุณ
คุณ
คุณคัก
หาแม่
อยากให้คนบ่ายตัวมูสิเนาะ
แม่น
พูดอะ
กันในใบแล้วพอไปใส่มาใส่
เอ้ยบัดนี้เพิ่นให้งามคักได้พี่น้องเลย
เออ
สี แดงได้ลูกเพิ่นนี่มันน้อยอยู่ซื่อเด้เนาะ
เออ แม่น
แม่เพิ่นก็ถึกแดดเดียมยาวๆเพิ่นได้สีอะ
เออ
<coughs> แม่ขอบตาดำตัวนี้แม่ติดโบตัวนี้
แม่น ไอ้เครื่องละเออเครื่องติด
อืม แม่ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำเด้ครับเด้อ
อืม
นมนี่บ่มีติ่งเลยเนาะ
มีติ่งหน่อยๆแน่
โอ้นมมีติ่งนึง
เออหน่อยๆอยู่ใต้
อ่าแม่เพิ่นนะครับนมมีติ่งนึงเนาะ
อยู่กลางอยู่กลางกลาง
อืม
ติ่งหน่อยๆหรอกกันบ่สังเกตก็บ่เห็นหรอก
บัดนี้สิพายางเบิ่งรอบๆจักหน่อย คุณดีบ่
ก็ถือว่าบ่เป็นหรอก
เออแต่ว่าคุณดีเติบไปเนาะ
ธรรมดา
อืมนี่เบิ่งบัดยางเด้อครับเด้อ
ตัวหนึ่ง
คุณอยู่ดอกนี่
มันเฟื่อนๆฟันแล้วก็แม่นลูกน้อยๆแม่นอยู่ทางหลังนี่ถือว่าบ่เป็นหรอก
โอ้มีติ่งอยู่ทางหลังครับ อืม มาเบิ่งด้านนี้นำเนาะครับเนาะ หน้าตาอ้าวสดใสดี
เออ
ขอบตาดำขอบหูไม่ดำ
เออ
หน้าขาดำเล็บดีโอ้เล็บจีบมาเป็นตัวแม่นี่แม่
แม่นหาเรื่อง
เครื่องดำ
อ้างดีหนังดี
ติดโครงติดเครื่องหมกยางงามตัวนี้
เต็มมามันเป็นงามบ่ดีว่าตัวนี้เป็นง่วง
งามแม่นดอกคันมันตอนบ้านลูกคือจะงามครับเนาะ
แม่นงามเหลี่ยมมองเอาดิ
เป็นวัวไทยกลางๆติดบามัน
นี่ก็ได้ ลูกอยู่นมอยู่เนาะ
ส่งลูกเป็นตัววัวที่ส่งลูกดี
แม่น
ครับราคาสี่หมื่น
สี่หมื่นสี่พัน
สี่หมื่นสี่พันนี่ครับ
ครับต่อรองได้พร้อมส่ง
ต่อมาเลยครับ
ครับส่งฟรี
ได้ได้ต่อมาเลยส่งให้ฟรีครับ
ผมว่ามันน่าเลี้ยงอยู่หรอกมัน สดดี
แม่นอยู่มันลูกไข่ลูกงาม
มันบ่แม่นงัวน้อยหรอกงัวกลางๆเฮาเนี่ยเลี้ยงง่าย
อันนี้ก็ลูกตัวที่สองเนาะ
แม่น
ลูกตัวที่สองครับก็ถือว่าให้ลูกเก่งเติบเด้อครับตัวนี้
ไปใส่เอา สิไปใส่หกแปด
ลูกก็คุ้นคุ้นครับลูกก็ได้
หรือสิไปใส่สี่ไว้ก็ไปใส่ไป
อืม พูดอะสุกบ่อยากไป <laughs> สุก
อ่าหาแม่แล้ว
สุกออกแดดบ่โอ้ยหลังเป็นร่องเลยเนี่ย
ไอ้ มันดึงคน
อืม
ไป
นี่แหละพี่น้องขั้นพี่น้องเห็นเรามักอยากได้เด้อครับต่อเอาเด้อครับเด้อ
เออหางัวจังซี่ล่ะไปเลี้ยงมันจังสิเป็นตาเลี้ยงเลี้ยงง่าย
อืม ประเภทเจ้านี่นี่ หาแต่งัวแม่ลูกแต่ว่างวดนี้ได้ลูกผูเนาะ
ลูกผู้ลูกเมียเข้าไปก่อน
โอ้ยลูกเมียไทยพ่ท่าน
ใส่ประท่าน
สองคมดิ
นี่สองคน
โอ้ปกติสิมีอยู่สามกับคมนี่เนาะ
แอนแดงเข้มเลยลูกมันตัวนั้น
โอ้ตัวนั้นนะ
ก็ลูกแม่เขาเอาไปเลี้ยง
เอา คนบ้านใกล้ๆกันที่มาเบิ่งเอา
แม่นแม่นโคกรามเนี่ย
อืมเอาพี่น้องก็ช่วยจอบเบิ่งเรื่อยๆเนาะ
ครับ
โทรมาสอบถามเรื่อยๆมึงเด้อพี่น้องเด้อเล่าก็หาเขามาซุมื้อละ มันก็บ่เหลือให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะได้เวลาไทยมาไทยเขาเจ้าก็ไปก้อนซ้ำ <laughs> เหลือสมีก็ไทยสมีเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
บัดนี้ไปเบิ่งแม่แยกลูกเนาะ
แม่น
นี่ครับ อ่าพี่น้องมาเบิ่งแม่แยกลูกครับบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวตะได้ไกลๆนี่ก็เห็นเด้ ไอ้หมองตำหนิตีเพิ่นน่ะ
นั่นละเขาขายตามสภาพละ
<laughs> หางขาดครับ
อืม
บ่มีหางบ่มีไฟหางบ่แม่นมีหางนี่บ่มีไฟหางครับนี่
มันมีไฟหาง
นมสี่สวงลวงลงหางล่าง
อืม
พาลูกมาจากตัวแล้วครับตัวนี้
ลูกสองตัวกัน
พาลูกสองตัวแต่ว่าเบิ่งจากลักษณะท่าทางนี่ ขอบตาดำติดโบสด้วยครับแม่นี่ติดโบสเด้ติดเครื่องดำเด้
แม่น แม่น
ขอบตาดำขอบหูดำเป็นตาให้ลูกดีอยู่เด้นี่
ลูกดีลูกดีก็ยังนี่
นมก็ดีบ่มีติ่งเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นร่มดีบ่มีจริง
เป็นตาให้ลูกให้แน่ของเพิ่นจะดอก
ลูกดีส่งลูก
ลูกใดบุนี่
ลูกอ้าง ลูกสอง
ผ่านมาสองลูกแล้วบ่
แม่น
โอ้ผ่าน
สามตัวไปเอาไปทับเอานี่
สูงหลายไปเลยครับ
ฮะ
สูงหลายไปเลย
สามสิบสองอยู่ดอก
สูงอยู่ร้อยสามสิบสองเป็นงัวไทยกลางๆก็น้อยกว่าตัววังหันอยู่เนาะ
แค่กลาง แม่น
น้อยกว่าแม่วังหันอยู่
น้อยก็ตัวหัน
อืมแต่เบิ่งท่าทางเป็นตาให้ลูกดีอยู่ดอก
ให้ลูกดีอ้างดีน้ำนมดีต่อนมดีไปเลี้ยงเอาลูก
อืม เรื่องบัดเดินบัดเหินบัดยางนะครับเด้อ
ไป ทับเอาเลย
ดิ่งนมกับบ่มีติ่งดอกขอบตาดำขอบหูดำครับตัวนี้
อืม
ปากง่ายดีโพนดีเติบอยู่เนี่ยเนาะ
กินดีกินดี
บือนึงก็เห็นเด้ แต่ว่าหางขาดด้วยครับไฟหางว่ามี
ยังไงกินไง
<coughs> ซีเมนไอ้ คนหักหางมันไอ้บู
หักดูบายดู
บายขึ้นรถดูหักหางขาดซ้ำ
อืม นั่นแหละ
<laughs> ครับอันไม่หางขาดนี่เปิดไว้ร้านได้นี่
สองหมื่นสี่พัน
สองหมื่นสี่พันนี่ครับสองหมื่นสี่
ครับ ขายเถือกๆพร้อมส่ง
สำ สำงัวสะสำงัวหน่อยตัวนี้ไหม
แม่เบิ่งหัวตัวบักใหญ่ละ
อืม
ธรรมดาก็เท่าตีราคาเนี่ยแหละราคา
ลำ แมนแมนโอ้ยเนื้อกับแพงกว่านี้
ตามนี้ นี่นั่นแหละ
อ้างดีเด้อพี่น้องตัวนี้ถึงว่าเพิ่นสิหางขาดก็จริงอยู่ ท่านพี่น้องได้ไปไปทับเอาลูกเอาเต่ามันนี่
อ่า
ผมว่าสิไข่แน่อยู่เด้
อ่า
ครับลูกมัน สิงามเติบอยู่ดอกเบื้องจากปากไงปากไงน่ะผากไงเติบขอบตาดำขอบหูดำเล็บดีดีครับตัวนี้นะ สภาพเล็บพุ่นอ่ะ ลูกสาม พล ทองสร้างอ้างดีพลดีเติบอยู่ดอกครับ เอาราคาสำนีได้อพี่น้องเด้อ ครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามรับชมครับฝากกดติดตาม กด subscribe ให้อันนั้นเพื่อพี่น้องเด้อกะสุดท้ายให้พี่น้องลำลำรวยๆครับรอๆสวยๆเงินทองไหลมาคือจังสายน้ำครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไกลๆปลอดภัยทุกเส้นทางครับ พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับคลิปนี้ผมอนันต์ทั่วเอาสุภาพสวัสดีครับ
สวัสดีครับ